อาถรรพ์ถ้ำเหล็กไหล ประพันธ์โดย รอรัติการ ในป่าดงลึกที่ควรจะเงียบสงบ แต่กลับมีคนกลุ่มหนึ่งที่ส่งเสียงเอะอะมะเทิง จนรบกวนเหล่าผู้หาความวิเวกสงบ ตามซอกผาและถิ่นถ้ำ ที่มีทั้งนักบวชและคฤหัสถ์ที่เคยบำเพ็ญธรรมด้วยความสงบ แต่มาบัดนี้ได้มีเสียงเปิดวิทยุทรานซิสเตอร์เสียงดังไปทั่วราวป่า หลวงปู่ครับ สงสัยว่าคืนนี้ คงไม่มีทางที่กระผมจะสงบได้อย่างแน่นอนเลยครับ ใจสงบอยู่ที่ไหนก็สงบ เจ้าต้องฝึกให้ได้ในทุกสถานที่ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เพียงแค่ที่สงบหรือในป่า กระผมเข้าใจแล้วครับหลวงปู่ ด้านกลุ่มคนที่ไม่รู้กาลเทศะหรือต่างก็กินเหล้ากันอย่างสนุกสนาน โดยที่มีเด็กสาวอายุไม่เกิน15นั่งตัวสั่นงันงกด้วยความกลัว อาจารย์นั่งเด็กเนี่ยเราจัดการมันก่อนไม่ได้หรือ เอ็งเนี่ยจะใจร้อนไปทำไมวะ นี่มันเป็นของเส้นเจ้าถ้ำเพื่อที่จะแลกกับเหล็กไหล เอ็งอย่าทำให้เสียเลิกไอ้เกิด อาจารย์คงจอมขมังเวทตวาดใส่จามาน อีกไกลไหมอาจารย์ จามานผู้ที่ออกค่าเดินทางและค่าซื้อตัวสาวพรหมจรรย์ในครั้งนี้เพื่อการเส้นสังเวยด้วยพรหมจรรย์นับว่าเป็นการกระทำที่แปลกพิสดารที่สุดเท่าที่รู้มาและสิ่งที่ใช้ตัดเหล็กไหลนั้นยิ่งแปลกไปอีกโดยปกติจะใช้มีดหมอมีดลงอาคม แต่ศาสตร์นี้กลับใช้สายสิญจน์ที่แช่ไว้ในประจำเดือนแรกของสาวบริสุทธิ์นับว่าเป็นสายมนต์ดำโดยแท้หลวงปู่ทาเข้าฌานตรวจดูก็เห็นการกระทำอันหยาบและมากไปด้วยกิเลสตัณหาของที่มาของเสียง เฮ้ย มนุษย์เนาะมนุษย์ความโลภอยากมีอยากได้ของที่ไม่ใช่ของของตนสุราไทยน้ำสีอัมพันหมดไปสองกลมไอ้เกิดคนของหมอผีเท่าคงก็นอนแผ่หลาไปด้วยความเมาส่วนจ่าหมานนายธนากับภรรยาผู้ออกทุนทั้งสามแยกเข้าไปนอนในเต็นท์พักด้านพรานนำทางกับลูกหาบก็ทำหน้าที่ของตนไปด้วยความกระอักกระอ่วนใจ พรานศิลป์ตั้งแต่ข้าเป็นพรานมาจนฟันข้าเหลือไม่กี่ซี่ข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ไม่เคารพป่าเขาแบบนี้ข้าเกรงว่าจะเอาชีวิตมาทิ้งกันเสียเปล่าๆนะแต่พรานเฒ่ากะเหรี่ยงวัยเกิน60เอ่ยขึ้น ข้าก็ลำบากใจเหมือนกันสูเลาะเตือนก็เตือนแล้ว ถ้าถึงเวลาคับขันก็อย่าลืมที่ข้าสั่งก็แล้วกันว่าให้พาลูกหาบทิ้งของสัมภาระที่แบกมาทิ้งให้หมดแล้วพาพวกเขากลับ ข้ารับปากนายทุกอย่างเดี๋ยวข้าจะบอกลูกหาบไว้เพื่อคับขันพวกมันจะได้รู้ว่าต้องตามข้าเท่านั้น ขณะที่คุณเพ็ญประภากำลังนอนหลับอยู่นั้นเธอก็ได้ฝันไปว่าได้มีชายชราใส่ชุดขาวสีหน้าใจดีมายืนเรียกเธออยู่ที่นอกเต็นท์ในฝันนั้นเธอได้ออกไปตามเสียงเรียกร้องนั้น นางหนูนางหนูคนเมืองนั่นนะ กลับไปเสียเถิดหนทางข้างหน้ามันอันตรายมากและเจ้าทำจะไม่ปล่อยให้คนโลภที่ไปลบหลู่ได้มีชีวิตรอดกลับมาแน่ ขอบคุณค่ะคุณตาหนูกลับไม่ได้แล้วล่ะค่ะเพราะมาไกลมากแล้วกลับไปตอนที่ยังมีโอกาสเถิดอย่าให้ความโลภและความหลงผิดเขาครอบงำเลยแฟนหนูไปไหนหนูก็ต้องตามไปดูแลเขาค่ะแล้วคุณตาเป็นใครเหรอคะ ข้าชื่อปู่อือลือที่ดูแลภูกระดึงฝั่งนี้ส่วนอีกฟากจะอยู่ในความดูแลของเจ้าแม่ เมื่อสิ้นเสียงชายชราร่างนั้นก็หายไปเพ็ญประภาก็ตื่นขึ้นมาพอดีพบว่าตัวเองยังนอนอยู่ที่เดิมยกแขนขึ้นมาดูพรายน้ำที่หน้าปัดนาฬิกาบ่งบอกว่าเวลา 01:00 เธอจำต้องข่มใจให้หลับลงอีกครั้งโดยความยากลำบาก ด้านมานพผู้ที่สละทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ทั้งทรัพย์สมบัติและได้มอบภาระทั้งหมดให้พี่ชายดูแลและทางนั้นก็รับปากที่จะดูแลด้วยความเต็มใจเขาเรียนจบกลับมาจากต่างประเทศได้เข้าบริหารงานมาเพียง2 ปี หลังจากที่บิดามารดาทิ้งมรดกมากมายมหาศาลไว้ให้สองพี่น้อง แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้ฝันไปว่าได้มีพระภิกษุรูปหนึ่งท่านมาเรียกถึง7 วันติดติดกัน มานพโยมมานพถึงเวลาแล้วที่โยมจะต้องเลือกระหว่างทางโลกกับทางธรรมในฝันเขารับรู้ถึงการมีสติที่ครบถ้วนบริบูรณ์จึงได้เอ่ยถามไป ชีวิตเป็นของผมทำไมผมต้องเลือกด้วยนะครับพระคุณเจ้าเพราะมันครบเวลาที่โยมเคยขอเดินทางในทางโลกเพื่อเรียนรู้และเมื่อถึงเวลาแล้วโยมจะรู้เองว่าเลือกแบบไหน แล้วผมจะทราบได้อย่างไรว่าพระคุณเจ้าพูดมาเป็นเรื่องจริง ถ้าโยมมานพอยากรู้ก็ต้องพิสูจน์สิ จริงไหม หลังจากนั้นหลวงปู่บุญทาก็สอนพระกรรมฐานให้ และเป็นที่น่าอัศจรรย์เพียงครั้งแรกที่เขาทดลองนั่ง แต่เขาสามารถเข้าสู่สมาธิได้อย่างไม่ยากนัก แล้วเรื่องราวทุกอย่างจึงปรากฏให้เขารับรู้จนแจ้งใจ พระคุณเจ้าก็ผมจะไปพบพระคุณเจ้าได้ที่ไหนครับ ภูกระดึง อาตมาอยู่บนเทือกเขาภูกระดึง เมื่อไปถึงแล้วจะมีคนนำทางโยมมาพบอาตมาเอง หลังจากนั้นเป็นต้นมาเขาได้ฝากทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ยิ่งนานวันเขายิ่งดื่มด่ำกับรสพระธรรมมากขึ้น ความอยากได้ใคร่มีลดลงจนแทบจะไม่เหลือ เขาคิดว่าเมื่อถึงเวลาจะกลับไปยกสมบัติทั้งหมดให้พี่ชาย เมื่อเขาตัดสินใจที่จะบวชและหลวงปู่ยอมบวชให้ เขาจึงจะไปสะสางเรื่องทั้งหมดให้เรียบร้อย คืนนี้เขาทำความเพียรจนได้เวลาอันสมควรแล้ว เขาจึงได้แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ ก่อนที่จะนอนหลับไปอย่างง่ายดาย เช่นทุกๆคืน ทางด้านกลุ่มนักแสวงโชคก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้า โดยมีพรานและลูกหาบทำอาหารรอ เมื่อกินมื้อเช้ากันเสร็จก็ออกเดินทางกันต่อ ทั้งหมดเดินไปตามทางที่พรานสินพาไป และปิดท้ายขบวนด้วยลูกหาบและตาสูเลาะ ทั้งหมดเดินกันไปอย่างเร่งรีบ เพราะตั้งใจว่าจะไปถึงถ้ำเหล็กไหลในวันพรุ่งนี้ให้จงได้ แต่แล้วพรานสินก็ก้มๆเงยๆ ราวกับว่าพบกับอะไรบางอย่าง อะไรเหรอพรานสิน ไอ้ลายครับ มันเพิ่งจะผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้ ทุกคนเดินระวังระวังนะครับ มันอาจจะอยู่ข้างหน้านี้ ณ ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ เพียงไม่นานก็ได้ยินเสียงร้องของกวางก่อนที่จะเงียบไป มันจัดการกวางไปแล้วครับ แต่เราคงต้องระวังตัวกันอยู่ อย่าได้ประมาท เขาเบี่ยงตัดขึ้นเนินเขาไป กันการประจันหน้ากับพยัคฆ์ร้าย เดินข้ามเขาลูกนั้นไปก็ถึงแล้วล่ะครับ คิดว่าคืนนี้เราคงต้องค้างกันอีกคืน ก่อนจะถึงนะครับ ทุกคนพักกันก่อนนะครับ แล้วเสือนั่นละพราน เราน่ะมาไกลมันมากแล้วครับ และอีกอย่างป่านเนี้ยมันคงกำลังอิ่มอยู่นะครับ ทั้งหมดปลดสัมภาระลง เพ็ญประภาหันไปมองสาวน้อยที่ถูกซื้อมา เธอไม่ต้องเดินเท้าเหมือนคนอื่นๆ เธอนั่งบนเสรียงที่ถูกทำขึ้นและถูกหามด้วยลูกหาบสี่นาย เด็กสาวใบหน้าหมองหม่น ดวงตามีน้ำใสๆไหลลงมาเป็นระยะ จนกระทั่งพัก เพ็ญประภาจึงพาเธอมานั่งกินข้าวและน้ำด้วย แต่หญิงสาวไม่สบายตัวร้อนจี แสงแดดยามบ่ายที่ร้อนแรงดูเหมือนกับว่ามันกำลังอ่อนแสงลงรวดเร็วอย่างน่าใจหาย เพียงไม่นานความมืดมิดก็เข้าครอบคลุม ราวกับว่าเป็นกลางคืน เกิดอะไรขึ้นน่ะ เสียงของนายจ้างทั้งสามเอ่ยถามขึ้นเกือบพร้อมกัน พานางเด็กนั่นเข้ามาใกล้ๆข้า เสียงของหมอผีคงตวาดด้วยเสียงอันดัง ก่อนที่จะสบถลั่น มันเกิดอะไรขึ้นวะ หรือจะเป็นสุริยคราส พอสิ้นเสียงก็ได้เกิดพายุพัดกระหน่ำและทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงเล็กแหลมดังมากับสายลม และมันดังขึ้นดังขึ้น จนแก้วหูแทบทะลุ ทุกคนต้องยกมือขึ้นมาอุดหูไว้ ไม่เว้นแม้แต่หมอผีพ่อเฒ่าคง แต่แล้วก็ได้มีบางสิ่งฟาดลงมาอย่างกลุ่มผู้คน ทั้งลูกหาบและหัวหน้าคณะ จึงกระเด็นไปคนละทิศละทาง ใช่ มันคือมือของอสุรกายเปรต ที่หลุดออกมาจากขุมนรกมืดในใจของทุกคน มีความหิวกระหายและดุร้าย เหล่าลูกหาบกับตาสุโละกระเด็นไปอีกทาง มันกระเด็นพ้นออกมาจากรัศมีแห่งความมืดดำออกมายังสถานที่ที่เพิ่งจะเดินผ่านไปไม่นานมานี้ ด้านพรานศิลป์กับรักกาสาวน้อยเผ่ากะเหรี่ยงวัย15ได้กระเด็นออกไปยังดินแดนอันสว่าง ส่วนคนที่ติดอยู่ในมิติมืดนั้นสองผัวเมียต่างก็จับมือกันวิ่งไปแบบไม่รู้ทิศทาง จ่าหมานเองก็เช่นกัน ยังคงจะมีแต่หมอผีผู้เฒ่าคงเท่านั้นที่ยังปักหลักสู้ แกล้วงเอามีดหมอออกมาบริกรรมคาถาแล้วกวัดแกว่งไปในอากาศ เกิดเสียงอันสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งบริเวณ แต่เหล่าอสุรกายเปรตก็ได้ล่าถอยไม่ฟาดฟันกันจนเหนื่อยก็ไม่มีทีท่าว่าจะชนะ แกจึงได้หยิบเอาควายธนูออกมาบริกรรมคาถาแล้วปล่อยมันออกไป ส่วนธนากับเพ็ญประภานั้นแอบอยู่นั่นก็หาใช่ว่าปลอดภัย แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เป็นเสียงที่เธอได้ยินมาก่อนในความฝันนั่นเอง มาทางนี้นางหนู มาทางนี้ คุณตา คุณตาอย่างนั้นเหรอคะ ตามเพนมาค่ะ เอาไว้เพนจะเล่าให้คุณฟังทีหลังนะคะ เราตามแสงหิ่งห้อยนี้ไปเถอะค่ะ ทั้งสองจับมือกันวิ่งตามไป จนกระทั่งรู้สึกเหมือนตกจากที่สูง โอ้ย เมื่อหล่นลงมาถึงพื้น บัดดลก็คืนสติและรับรู้ถึงความสว่างไสว นายครับ นายทั้งสองปลอดภัยดีนะครับ เสียงของพรานศิลป์เอ่ยขึ้น เมื่อหันไปก็ต้องร้องออกมาด้วยความดีใจ พรานศิลป์ พรานศิลป์ เราสองคนดีใจจังที่เจอพราน อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องไปตายในป่านั่น สองสามีภรรยาเอ่ยด้วยความดีใจ นาย ตาสูเลาะกับลูกหาบอยู่ทางนี้ แต่ของไม่ได้ติดไม้ติดมือกันมาเลยกระเด็นมาแต่ตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชีวิตคนน่ะสำคัญกว่า นี่มากันครบทุกคนไหม ธนาเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ส่วนหมอผีกับจามานติดอยู่ในมิติมืดยังไม่สามารถที่จะออกมาได้ ผมว่าถ้าเรายังอยู่ตรงนี้มันอันตราย เราต้องไปจากที่นี่กันก่อนนะครับ ทั้งหมดเดินตามพรานศิลป์ไปอย่างเร่งรีบ แต่แล้วก็ต้องชะงักฝีเท้า เมื่อเห็นพระธุดงค์ชราและผ้าขาวหนุ่มเดินมาอย่างสงบ ทั้งหมดก้มกราบท่าน กราบนมัสการค่ะ กราบนมัสการครับ เหล่าลูกหาบที่เป็นกะเหรี่ยงก็นั่งลงยองๆยกมือไหว้เช่นกัน เจริญพรโยม ในเมื่อเขาให้โอกาสรอดมาแล้ว ก็อย่าไปดื้อดึงเข้าไปเลย ของเขาน่ะมีเจ้าของ มันไม่ใช่ของของเรา ก็อย่าพยายามสรรหามาเป็นของของตนเองเลย ในเมื่อไม่ได้มีความลำบากอะไร อาตมาเตือนได้เท่านี้ จะฟังหรือไม่ก็สุดแท้แต่โยมเถิด ไปเถิดผ้าขาวนบ ประโยคหลังท่านหันมาเอ่ยกับมานพแล้วออกเดินไปอย่างสำรวม จะเอาอย่างไรเดี๋ยวค่อยคุยกันเถอะครับ รีบไปจากตรงนี้ก่อน ทั้งหมดรีบออกเดินทาง ผมว่าคืนนี้เราต้องทำห้างพักกันนะ ถึงคนจะเยอะ แต่ก็มีกำลังมากพอที่จะช่วยกันทำ ไม่นานก็คงจะเสร็จ ตาสูโละกับพวกลูกหาบ นอนกันใต้ห้างพวกนายก็ได้ ไม่ได้ ตอนนี้เราไม่มีสัมภาระอะไรต้องห่วงแล้ว เดี๋ยวข้าหาต้นไม้ตาสูโละกับลูกหาบน่ะ ไปตัดไม้แล้วหาเถาวัลย์ได้เลย ถ้าไม่มีเถาวัลย์ก็ใช้ตอกแทนก็แล้วกัน อย่าพึ่งไปไกลนะ ได้เลยนาย ตาสูโละว่าต้นไม้นู้นมีต้นสูงใหญ่อยู่หลายต้นนะนาย ใช่ เดี๋ยวตามไปที่นั่นก็แล้วกัน มักกาเจ้าตามข้ามาด้วย ทั้งหมดแยกกันไปตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ผ่านศิลป์ผ่านนายจ้างทั้งสอง และมกามาเลือกต้นไม้ มกา เธอไม่ต้องกลัวนะ จะไม่มีใครจับเธอไปทำอะไรที่ไม่ดีหรอก ฉันจะพาเธอน่ะไปอยู่กับฉัน ไปทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เพราะที่งานของฉันน่ะมีคนงานอยู่แล้ว เพ็ญประภาเอ่ยกับเด็กสาวกะเหรี่ยง แต่ดูแล้วคล้ายกับเธอจะไม่เข้าใจ พลานศิลป์จำต้องแปลไทยให้เป็นกะเหรี่ยงอีกที ด้านจ่าหมานกับหมอผีคงที่กำลังอยู่ในแดนรัตติกาล และกำลังต่อสู้กับอสุรกายเปรตพวกนั้นอยู่ แต่จริงๆแล้วมันคือด้านมืดในจิตใต้สำนึกของตัวเอง พยามารก็คือเหล่ากิเลสของคนทั้งสองที่ไม่สามารถจะฆ่าหรือทำลายให้หมดไปได้ ทั้งคู่เหนื่อยอ่อนและหมดแรงจนต้องหาที่กำบังกาย แต่ก็ไม่ได้รอดพ้นจากสายตาเหล่าอสุรกายบาปนั้นได้เลยสรรพวิชาที่ได้ร่ำเรียนมานั้นกลับใช้ไม่ได้ในสถานที่แห่งนี้แม้กระทั่งปืน แต่แล้วแสงสว่างค่อยๆปรากฏขึ้น ในแสงสีอำพันนั้นได้ปรากฏร่างของพระธุดงค์ชราและผ้าขาวลูกศิษย์ท่านหนึ่ง ที่ท่านมักจะเรียกผ้าขาวว่านบ หลวงปู่บุญทา ท่านยืนสงบส่งยิ้มละไมด้วยความเมตตา หลวงพ่อหลวงพ่อ ช่วยพวกข้าด้วย ไอ้อสุรกายพวกนี้ไม่ว่าจะเข่นฆ่ามันยังไง มันก็ไม่ยอมตาย อสุรกายนรกเหล่านี้ไม่มีคาถาอาคมหรือศาสตราวุธใดกระทำร้ายมันลงได้ นอกจากพุทโธ พุทโธที่มาจากการยอมรับนับถือจริงๆนะโยม กล่าวจบศิษย์และอาจารย์ทั้งสองท่านก็หายวับไปเร็วเหมือนกับตอนที่ท่านมา ลองดูหน่อยไหมอาจารย์คง เพื่อเป็นทางลอด โธ่พระบ้า ถ้าจะมาเพื่อจะบอกเรื่องเท่านี้ จะมาทำไมล่ะวะ ทำไมไม่ช่วยออกไปให้ได้ก่อน ถ้าจะเก่งจริงอะนะ สิ้นเสียงอาจารย์คง สายอสุนีบาตก็ฟาดลงที่ใกล้ๆ จนทั้งคู่แทบสิ้นสติ ข้าเรียนไสยดำมา จะให้ข้าหลับตาภาวนาพุทโธได้ยังไงกัน มันก็เท่ากับว่าข้าผิดคำครูสิวะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะลองดู เพราะข้าไม่มีครูที่ไหน จ่าหมานเอ่ย ก่อนที่จะนั่งขัดสมาธิตัวตั้งหลังตรง มือขวาทับมือซ้าย อาราธนาถึงคุณพระรัตนตรัย ก่อนที่จะเฝ้าดูลมหายใจ แล้วบริกรรมพุทโธ พุทโธ อย่างสม่ำเสมอ จนเกิดแสงสว่างขึ้นในจิต เมื่อตกใจหรือตื่นเต้นกับสิ่งที่เห็น แสงนั้นจะค่อยๆหรี่ลงหรี่ลง แต่พอดึงจิตเป็นสมาธิอีกที ความสุขสว่างก็มีมากขึ้นมากขึ้นจนถึงขีดสุด จนแสงสว่างจากด้านในแผ่รัศมีออกมารอบกาย แล้วร่างกายก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาหมอผีเฒ่า ฮะ มันหายไปได้จริงๆ ในเมื่อคาถาอาคมอะไรใช้มันไม่ได้ ก็ต้องลองกันละวะ ด้านผ่านศิลป์กับชาวคณะ เมื่อทำห้างกันแล้ว ก็หุงหาอาหารข้าวปลากินกัน แล้วก็ขึ้นไปอยู่บนห้าง พวกเราตัดสินใจจะกลับกันในวันพรุ่งนี้นะครับพาน ความโลภคือหนทางแห่งความตาย ในเมื่อมีโอกาสรอดแล้ว ไม่ไขว่คว้า โอกาสมันคงไม่มาหาเราทุกวันหรอก ผมรบกวนพานพาพวกเรากลับด้วยนะครับ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงร้องตะโกนของจ่าหมานดังมาในความมืด คุณธนา คุณเพน พวกคุณอยู่กันที่ไหน พานศิลป์พานศิลป์พวกคุณอยู่แถวนี้ไหม ผมจ่าหมาน พรานนั่นเสียงจ่าหมานนี่ครับ อาจจะใช่และอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ ในป่ามันมีอะไรมากกว่าที่คุณจะเข้าใจได้ แต่ถ้าเกิดว่าใช่ล่ะคะ ไม่อันตรายหรอกเหรอ เดี๋ยวผมจัดการเองครับ จ่าหมานจ่าหมาน ตอบผมมาว่าพวกเรามากันทั้งหมดกี่คน หมอผีหนึ่งนายจ้างสองผมหนึ่งพานสองลูกหาบ10แล้วเครื่องเส้นอีกหนึ่ง แล้วตอนนี้หมอผีอยู่ที่ไหน ติดอยู่ในความมืด ใช่แล้วล่ะครับจ่าหมานจริงๆ จามีไฟฉายไหมถ้ามีฉายขึ้นฟ้าหน่อยเดี๋ยวผมจะลงไปรับ เมื่อเห็นแสงไฟวับแวมก็ฉายต่อไปเพราะอยู่ไม่ไกลกันนัก ทางนี้ครับทางนี้ ทันทีที่จ่าหมานเห็นไฟเสียงโฮกฮึมก็ดังขึ้น อีกทิศทางหนึ่งเสือเสือมันร้องมาจากทางไหน จะทางไหนก็ช่างเถอะรีบวิ่งมาขึ้นต้นไม้นี้เร็ว จ่าหมานใส่ตีนผีวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตแต่แล้วมัจจุราชก็มาถึงในเวลาที่เขาถึงโคนต้นไม้พอดีพรานศิลป์หันปากกระบอกปืนลงไปพร้อมไฟฉายเป็นเวลาเดียวกันกับที่มันย่อตัวกระโดด กระสุนปืนวิ่งเจาะอากาศออกไปเข้าข้อต่อตรงคอของมันพอดีเมื่อกระสุนแรกที่พรานศิลป์ยิงออกไปและอีกหลายนัดก็พร้อมใจกันสาดออกไปกันพลาดและมันก็ได้ผลเสือร้ายยาว7 ศอกที่ไม่ค่อยจะมีพิษสงมากนักไม่มีโอกาสแม้แต่จะร้องมันขาดใจตายตั้งแต่กระสุนนัดแรกของพรานศิลป์แล้วด้วยซ้ำ จ่าหมานแข้งขาอ่อนเปลี้ยไม่สามารถปีนต้นไม้ได้ซูเลาะจึงได้ไต่ลงไปช่วย
นายสู้เลาะลงไปเองนายระวังให้ก็พอ
เมื่อมาถึงก็ได้เอายาให้ดมบีบนวดพอให้เลือดลมเดินดีแล้ว ก็พาไปขึ้นห้างที่พานศิลป์อยู่เพราะห้างนี้อยู่กันเพียง4 คนเท่านั้นทางด้านหมอผีคงที่มีจิตใจละโมบโลภมากพยายามที่จะพุทโธพุทโธแต่เมื่อแสงสว่างของจิตเริ่มขึ้นใจของเขาก็คิดไปถึงถ้ำและเหล็กไหลแสงสว่างก็ดับมืดลงเมื่อสงบใจได้อีกก็เกิดความสว่างขึ้นอีกเป็นอยู่แบบนี้หลายครั้งจนกระทั่งมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาเป็นเสียงแหบต่ำของชายชราแต่เล็กแหลมของสตรีฟังดูมันก้องกังวานและมีอำนาจ
เจ้าต้องการที่จะยังเข้าถ้ำเหล็กไหลมากหรือไอ้หมอผีเฒ่าได้สิถ้าอย่างนั้นกูจะรับมึงมาด้วยตัวกูเอง
แต่แล้วความรู้สึกของมันเหมือนถูกดูดไปยังที่แห่งใดแห่งหนึ่ง เสียงหล่นดังพรักก่อนที่สติมันจะดับมืดลง นานเท่าไหร่ไม่รู้ มันค่อยๆลืมตาขึ้น ร่างกายปวดร้าวระบมไปหมด มันกรอกตาไปมา เมื่อเห็นปากถ้ำมันรีบดีดตัวขึ้นด้วยความดีใจ
ถ้ำ ถ้ำ <laughs> ถ้ำ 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 ในที่สุดข้าก็เจอ มันเป็นของข้า มันเป็นของข้าเพียงคนเดียว
หันไปมองย่ามที่ตกอยู่ข้างๆตัว เมื่อคว้ามันได้ ก็พยายามลุกขึ้นอย่างยากลำบาก แต่ก็ไม่เกินความอยากได้อยากมี เมื่อยืนได้มั่นคงแล้ว ก็ตรวจดูข้าวของในย่าม ที่มีทั้งมีดหมอ เทียนชัยที่ใช้ลนเรียกเหล็กไหลออกมา แล้วก็สายสิญจน์ที่แช่ด้วยน้ำประจำเดือนแรกของสาวบริสุทธิ์ น้ำผึ้งแท้ ใต้จุดส่องสว่าง เมื่อดูแล้วว่าของครบ มันจึงเดินเข้าไป ไฟฉายเล็กที่อยู่ในมือฉายส่องเข้าไปยังด้านใน ภายในถ้ำเย็นยะเยือก บ่งบอกให้รู้ว่าถ้ำแห่งนี้มีแร่กายสิทธิ์ หรือที่คนเรียกกันว่าเหล็กไหลอย่างแน่นอน แสงไฟฉายกระทบกับผนังถ้ำ เห็นเป็นแสงระยับเล็กๆสะท้อน ที่นี่นอกจากจะมีสายแร่ทองคำอีกด้วย เมื่อถึงโถงใหญ่ของถ้ำ หมอผีคงล้วงเอาใต้ที่มีความยาวประมาณศอกเศษๆออกมาจุด แล้วเสียบมันไว้กับแง่หินใหญ่ จุดเทียนชัยแล้วประนมมือร่ายคาถากระชั้นรัวเร็ว ทันใดนั้นก็มีเสียงเลื่อนลั่นสนั่นถ้ำดังขึ้น เสียงคลืดคลาดเหมือนกับการเคลื่อนตัวของบางอย่าง ใช่ เหล็กไหลกำลังเคลื่อนตัวมา ทุกอย่างเป็นไปอย่างไม่ค่อยพร้อม ในการทำงานชิ้นนี้เพียงลำพัง ทั้งลนไฟเรียก ทั้งถือถ้วยน้ำผึ้งล่อมันลงมากิน ไหนจะตัดมันอีก จะทำยังไงดีละวะ มือก็มีแค่สองมือ แต่ก็เอาเถอะ เรียกมันมาก่อนก็แล้วกัน เสียงการเคลื่อนตัวใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งมีวัตถุคล้ายของเหลวสีดำปรากฏที่ไฟจากเทียนหล่นอยู่ และมันเป็นที่น่าอัศจรรย์ เมื่อมันหย่อนตัวเองลงไปในถ้วย ถ้วยคาถาที่ยังถูกท่องบ่นไม่หยุด มันดังประสานกับเสียงครืดคราด เสียงอันดังนั้นดูมันจะกลบเสียงอื่นๆ ที่กำลังออกมาจากด้านในของถ้ำ มันจ้องดูเจ้ามนุษย์ที่กำลังถูกความโลภบังตาอย่างกระหาย ก่อนที่จะมีเสียงหนึ่งดังขึ้น นั่นคือเสียงเจ้าแม่ที่ปกปักรักษาถ้ำ และเป็นเสียงเดียวกันกับที่มันได้ยินในสมาธิ
นั่นอาหารของพวกเจ้า
จัดการมันได้เลย เมื่อสิ้นเสียง ร่างอสุรกายคล้ายลิง ดวงตาของมันแดงสะท้อนอยู่ในความมืด มันส่งเสียงร้องก้อยก้อย เพียงชั่วพริบตา มันแทบจะประชิดตัว ถ้วยน้ำผึ้งหลุดร่วงลงมาสู่พื้น เหล็กไหลหดตัวกลับไปยังที่เดิม เสียงหัวเราะแหลมดังมา ยิ่งทำให้หมอผีตกใจ คาถาก็นึกไม่ออก มันใช้เพียงแสงจากเทียนชัยในมือ กวัดแกว่งใส่ฝูงกองกอย แต่แล้วนรกก็มาเยือนมัน ด้วยเพราะเป็นเพียงเปลวเทียน มันจึงดับวูบลง เสียงหัวเราะดังเข้าในโสตประสาทมันอีกครั้ง ก่อนที่มันจะสติดับไป เพราะเหล่าฝูงผีกองกอย ฉีกกัดกินมัน เพียงแค่อึดใจเดียว ก็เหลือเพียงแค่โครงกระดูกขาวโพลน ไม่มีแม้เศษเนื้อติดมัน
เจ้ามนุษย์ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่รุ่น ความโลภก็ยิ่งบดบังตาจนมืดบอด พวกเจ้าเอากระดูกมนุษย์ชั่วนี้ไปไว้ที่สุสานโครงกระดูก
สิ้นเสียง พวกมันก็ยกกระดูกหมอผีเฒ่าไปกองรวมกันที่ก้นถ้ำที่เจ้าแม่เรียกว่าสุสานโครงกระดูก เพราะมันกองพะเนินสูงถึงเพดานถ้ำ ด้านพานศิลป์เขาและตาสูเลาะพากันหาของกินยามเช้า ตาสูเลาะกับลูกน้องบางส่วน หาเผือกหามันมาเผา ส่วนพานศิลป์ตอนนี้ เขากำลังนอนพังภาพ เล็งปากกระบอกปืนไปยังวัวแดงที่กำลังกินหญ้าเพียงลำพัง กระสุนลูกซอง5 นัดถูกปล่อยออกไป ด้วยองศาที่เขาอยู่มันเป็นด้านข้าง เขาจึงยิงเข้าที่กกหู กระสุนตัดก้านสมอง มันล้มลงทันที เจ้าวัวแดงตัวนั้นได้เป็นเสบียงแก่นายจ้างและลูกหาบ จนกระทั่งกลับมาถึงบ้านด้วยความปลอดภัย ประสบการณ์ครั้งนี้มันเป็นประสบการณ์ที่แสนแพง โดยเฉพาะกับจ่ามานที่เป็นตัวตั้งตัวตีและจัดการหาพรานหาหมอผีด้วยตัวเองทั้งหมด ระกาสาวน้อยกะเหรี่ยงที่ได้ไปอยู่กรุงเทพกับเพ็ญประภา เธอรู้สึกรักและถูกชะตา จึงได้เรียนหนังสือและรับเป็นบุตรบุญธรรมในที่สุด